Mega Evolution นี่คือหนึ่งในฟีเจอร์ที่ผมเชื่อว่าแฟนโปเกมอนหลายคนชื่นชอบมากที่สุด รวมถึงตัวผมเองด้วยนะ มากกว่า Dynamax มากกว่า Z-Move มากกว่า Terastal ก็คือ Mega Evolution นี่แหละ ซึ่ง Pokemon Go เนี่ยก็มีระบบการ Mega Evolution นี้เหมือนกัน แต่ว่าการวิวัฒนาการร่างเมกาเนี่ยมันคืออะไร จะวิวัฒนาการได้ยังไงสำคัญมากน้อยแค่ไหน รายละเอียดเป็นยังไงบ้างสำหรับในคลิปวิดีโอตัวนี้เนี่ยผมจะมาสรุปทั้งหมดเกี่ยวกับระบบ Mega Evolution ใน Pokemon Go นะผม ถ้าสำหรับใครที่ยังมีคำถามเหล่านี้อยู่เนี่ยคุณเข้ามาถูกคลิปแล้วครับ โดยตอนแรกเนี่ยก่อนที่ผมจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับวิดีโอตัวนี้เนี่ยผมอยากจะควบรวมทั้งระบบ Mega Evolution แล้วก็เรื่องของ Dynamax เนี่ยควบไปในคลิปเดียวกันเลย แต่เมื่อพอผมไป research ข้อมูลเกี่ยวกับ Mega Evolution ทั้งหมดเนี่ยทำให้ผมรู้ว่ารายละเอียดยิบย่อยจริงๆแล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีเยอะมากๆ หลังจากที่ผมไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับข้อมูลภายในเกมเกี่ยวกับมือใหม่เลยเนี่ยซึ่งหนึ่งในเหตุผลนั้นนะก็เพราะว่าช่วงนี้เกม Pokemon Go ไม่รู้เป็นอะไรปล่อยกิจกรรมมาค่อนข้างที่จะบ่อยมากๆเลยผมก็เลยไม่ค่อยมีจะมีเวลามาแนะนำข้อมูลให้กับมือใหม่หลายๆคนนะครับซึ่งเราไปเริ่มกับคำถามแรกกันก่อนดีกว่าว่าการวิวัฒนาการร่างเมกาเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ซึ่งการวิวัฒนาการร่างเมกาเนี่ยคือร่างวิวัฒนาการชั่วคราวเพิ่มเติมของโปเกมอนในบางตัว ซึ่งโปเกมอนที่อยู่ในร่างเมกาเนี่ยก็จะมีภาพรวมของพลัง stat ที่เพิ่มสูงมากยิ่งขึ้น โดยที่โปเกมอนในบางตัวอาจจะมีการเปลี่ยนประเภทหลังจากที่เราทำการ Mega Evolution ไปแล้ว แล้วภายในเกม Pokemon Go ถ้าหากว่าเราทำการ Mega Evolution ไปครั้งแรกแล้วเนี่ยมันจะเป็นการปลดโปเกเด็กในเมกาโปเกเด็กอีกด้วยนะครับ และโปเกมอนในร่างเมกาเนี่ยเราสามารถเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างล่ะ อย่างแรกเนี่ยก็คือเราสามารถที่จะเอาไปตียิมตามปกติได้เลย การตี raid boss เนี่ยเราก็สามารถที่จะทำได้ด้วยเหมือนกัน หรือว่าจะเป็นการเล่น battle กับเทรนเนอร์คนอื่นที่เราเป็นเพื่อนกันในเกมเนี่ยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อีกทั้งเนี่ยเรายังที่จะสามารถเอาไปสู้กับทีม Rocket ในเกมนี้ได้ด้วย แต่ว่าข้อจำกัดในการใช้งานของมันเนี่ยก็มีอยู่เช่นเดียวกันนะครับ เพราะด้วยความที่ว่า Mega Evolution เนี่ยมันจะเป็นร่างพัฒนาการที่อยู่ได้แค่ชั่วคราวเท่านั้น มันเลยไม่สามารถที่เราจะนำไปวางไว้เพื่อป้องกันยิมได้ หรือว่าเราจะทำการ trade แลกเปลี่ยน อัพค่า CP หรือว่าการใช้งานในการเอาไปเล่น Go Battle League เนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะทำได้ด้วยเช่นเดียวกัน นอกเหนือจากว่าจะมีกิจกรรมเฉพาะที่เราสามารถที่จะเอาโปเกมอนในร่างเมกาเนี่ยเอาไปต่อสู้ในโหมดของ Go Battle League ได้นั่นเอง แล้วก็ในส่วนสุดท้ายที่ไม่สามารถเอาไปใช้งานได้ก็คือไม่สามารถที่จะเอาไปเล่นในโหมดของการเล่น Max Battle ได้นั่นเอง แล้วนี่ก็จะเป็นข้อมูลในภาพรวมของโปเกมอนเมกาในเกม Pokemon Go นะครับ แล้วเมื่อเรารู้ว่าโปเกมอนที่อยู่ในร่างเมกาเนี่ยสามารถเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้าง แล้วก็ไม่สามารถที่จะเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างเนี่ย แล้วโปเกมอนในร่างเมกาเนี่ยเราจะวิวัฒนาการเมกามันได้ยังไงล่ะ ซึ่งผมเชื่อว่านี่เป็นคำถามที่มือใหม่หลายคนสงสัยใช่ไหม อย่างแรกสิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องมีเลยก็คือการที่เราจะต้องมี Mega Energy ก่อนนั่นเองครับ โดยที่ Mega Energy เนี่ยนะครับมันถือเป็นหนึ่งในทรัพยากรที่ค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกับ candy ในเกม เพราะว่า candy ของโปเกมอนในแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของแต่ละตัวแต่ละตัวแตกต่างกันไปใช่ไหมครับ ซึ่ง Mega Energy เนี่ยมันก็จะมีลักษณะเฉพาะของแต่ละตัวที่ไม่ซ้ำกันเหมือนกัน แต่ว่าข้อแตกต่างก็คือ Mega Energy นี้เนี่ยมันจะมีขีดจำกัดที่สามารถเก็บไว้ได้อยู่ก็คือ 9,000 9,999 หน่วยนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่อะก็คงเก็บไม่ถึง 9,999 หรอกใช่ไหมส่วนตัวผมเองก็ยังมีไม่ถึงบางตัวเลยนะ แต่ว่ามีบางตัวก็เกือบใกล้ถึงแล้วเหมือนกัน <laughs> โดยวิธีการที่เราจะสามารถได้ Mega Energy มาได้นั้นเนี่ย ผมได้สรุปออกมาเป็นทั้งหมด 3 ข้อดังต่อไปนี้เลย โดยที่วิธีแรกเนี่ยถือว่าเป็นวิธีที่basic และทำได้ง่ายมากที่สุด ก็คือการเล่น Mega Raid ของโปเกมอนเมกาตัวนั้นนั่นเองครับ พูดง่ายๆก็คือมันก็คือการตีบอสเมกาตัวนั้นก็คือบอสตัวไหนเกิดแล้วเราอยากได้พลังงานของตัวนั้นมาเนี่ยเราก็แค่ไปตีตัวนั้น อย่างเช่นสมมติเราอยากได้พลังงานของเมกาแกลาดอสเราก็แค่ไปตีเมกาแกลาดอสมา แล้วเมื่อเราชนะการตี raid บอสแล้วเนี่ยเราก็จะได้พลังงานเมกาของแกลาดอสมานั่นเองครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราสามารถตีบอสตัวนั้นเนี่ยได้จบไวมากขึ้นเท่าไหร่เราก็จะยิ่งได้พลังงานเมกามากขึ้นเท่านั้น อย่างตามภาพที่ผมขึ้นมาให้ดูเป็นตัวอย่างนี้เลยนะครับ ตามในรูปตารางนี้แล้วเนี่ยถ้าหากว่าเราสามารถตีบอสลงได้ภายใน 30 วินาทีเนี่ยเราก็จะได้พลังงานเมกามาทั้งหมด 250 เลยนะ แต่กลับกันแล้วถ้าเกิดว่าเราตีบอสลงได้โดยที่เราใช้เวลาตีไปทั้งหมด 3 นาที 46 วินาทีขึ้นไปเนี่ยเราก็จะได้พลังงานเมกามาแค่ 150 หน่วยเท่านั้นเอง ต่อมาวิธีที่ 2 ก็คือ การนำโปเกมอนเมกาที่ปลดโปเกเด็กแล้วเนี่ยมาเป็น buddy ของเรานั่นเองครับ ซึ่งในวิธีนี้เนี่ยผมถือว่าเป็นวิธีเสริมแล้วกันนะ เพราะว่ามันเป็นหนึ่งในวิธีที่ได้พลังงานเมกามาค่อนข้างที่จะน้อยแต่ว่าได้เรื่อยๆ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปหาบอสตีอะเนาะ โดยวิธีง่ายๆ ก็คือถ้าเกิดว่าเรามีโปเกมอนที่เราปลดเด็กเมกาไปแล้วเนี่ยเราก็เอาโปเกมอนตัวนั้นนะเอามาเป็น buddy ของเรา ซึ่งเราสามารถรับ Mega Energy ได้ทั้งหมด 5 หน่วยต่อกิโลเมตร พร้อมกับ candy ที่เราจะได้รับ ตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าผมอยากได้พลังงานของเมกาแกลาดอสเพิ่มเติมเนี่ยเมื่อผมนำแกลาดอสมาเป็น buddy เสร็จปุ๊บผมจำเป็นต้องเดินทั้งหมด 1 กิโลเพื่อที่จะได้ candy มาทั้งหมด 1 เม็ดเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเดินแค่กิโลเดียวแล้วผมได้ candy มา 1 เม็ดแล้วผมก็จะได้พลังงานเมกาอีก 5 หน่วยด้วยนั่นเองครับแต่กลับกันถ้าเกิดว่าเราอยากได้พลังงานเมกาของโปเกมอนในตำนานเนี่ยเช่นสมมติเราอยากได้พลังงานของเมกาเรคอซ่าเราก็จำเป็นต้องเดินทั้งหมด 20 กิโลเพราะว่า candy ของเมกาเรคอซ่าเนี่ยเราจำเป็นต้องเดินทั้งหมด 20 กิโลเลยนะเราถึงจะได้มาเม็ดเดียว ต่อไปวิธีที่ 3 ก็คือการทำงานวิจัยนั่นเองครับเอาง่ายๆก็คือเมื่อเราทำการหมุนเสาโปเกสต็อปเนี่ยมันจะมีบางโอกาสบางครั้งที่เราจะได้เป็น quest ที่เราจะได้รับรางวัลเป็น Mega Energy นั่นเองครับแล้วเราก็แค่ทำ quest ไปตามที่มันกำหนดแล้วเราก็จะได้พลังงานของตัวนั้นๆมา แล้วนี่ก็จะเป็นวิธีหลักๆ ที่เราจะได้รับพลังงานเมกามาภายในเกม Pokemon Go นั่นเองครับแต่ว่าการวิวัฒนาการร่างเมกาเนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัดในบางอย่างที่ในโปเกมอนในแต่ละประเภทในเกมเกมนี้เนี่ยมันก็จะมีลักษณะที่ไม่เหมือนกันเหมือนกันนะอย่างแรกก็คือ Shadow Pokemon เนี่ยจะไม่สามารถที่จะวิวัฒนาการร่างเมกาได้นั่นเองครับ 2 ก็คือโปเกมอนที่ผ่านการชำระล้างหรือว่า Purify แล้วเนี่ยรวมไปถึงโปเกมอนที่อยู่ในชุดของอีเวนต์เทศกาลต่างๆ จะสามารถพัฒนาร่างเมกาได้ตามปกติเลย แต่ว่าโปเกมอนที่ Purify แล้วเนี่ยจะไม่มีออร่าสีขาวออกมาตามปกติ รวมไปถึงพวกชุดอีเวนต์ต่างๆของโปเกมอนในอีเวนต์เนี่ยก็จะไม่มีปรากฏออกมาในร่างของเมกาด้วยเช่นกันนะครับในส่วนของโปเกมอนที่เป็น Dynamax และ Gigamax เนี่ยถ้าหากว่าเป็นโปเกมอนที่มีร่างเมกาแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะ Mega Evo ได้ตามปกติเลยนะครับแต่ก็อย่างที่ผมเคยพูดไปแล้วว่าโปเกมอนที่อยู่ในร่างเมกาเนี่ยไม่สามารถที่จะเอาไปเล่น Max Battle ได้นั่นเอง จนกว่าที่มันจะคืนร่างเป็นร่างปกติแล้วเนี่ยเราถึงจะสามารถที่จะเอาไปเล่น Max Battle ได้เหมือนเดิมนะครับแล้วโปเกมอนที่อยู่ในร่างเมกาเนี่ย มีรายละเอียดอะไรบ้างไปดูกันครับ โดยที่โปเกมอนเมกาเนี่ยนะครับมันจะอยู่ในร่างชั่วคราวเท่านั้น โดยที่จะคงอยู่ในร่างนั้นเต็มที่ได้นานที่สุดเนี่ยทั้งหมด 8 ชั่วโมงด้วยกัน และเมื่อพอหมดเวลาแล้วเนี่ยก็จะกลับเข้าสู่ร่างเดิม แล้วเข้าสู่สถานะการพักครับ ซึ่งสำหรับในสถานะการพักนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายรายละเอียดเพิ่มเติมต่อไปนะครับ แล้วโปเกมอนเมกาเนี่ยเราสามารถที่จะเก็บไว้ได้เพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้น พูดง่ายๆก็คือเราไม่สามารถที่จะใช้งานโปเกมอนในร่างเมกาเนี่ยได้ 2 ตัวใน ID ของเราพร้อมกันนั่นเองครับ โดยที่ถ้าหากว่าเราเนี่ยมีเมกาโปเกมอนอยู่แล้ว แล้วถ้าเกิดว่าเราไปเมกาอีโวซ้อนอีกตัวหนึ่งเนี่ยโปเกมอนเมกาตัวก่อนหน้านี้ของเราเนี่ยก็จะกลับคืนสู่ร่างเดิมโดยทันทีนะครับพร้อมกับเข้าสู่สถานะการพักเช่นเดียวกัน ซึ่ง trick หนึ่งเนี่ยที่ผมเชื่อว่ามือใหม่หลายคนอาจจะไม่ทราบก็คือการพัฒนาร่างเมกาเนี่ยมันสามารถฟื้นคืนชีพให้กับโปเกมอนเราที่ HP หมดลงแล้วได้ ซึ่งก็หมายความว่าโปเกมอนเราที่ HP หมดลงแล้วเนี่ยแล้วเราไม่มียาชุบ เราสามารถเมกาโปเกมอนตัวนั้นเพื่อเอากลับมาใช้งานได้ทันที โดยที่เราไม่ทำการต้องชุบชีวิตก่อนนั่นเองครับ โอเค ต่อมาก็จะเป็นหัวข้อที่ผมเชื่อว่าหลายคนอ่ะไม่ค่อยรู้รายละเอียด detail มันเท่าไหร่ ช่วงแรกที่ผมกลับมาเล่นเนี่ยก็งงเกี่ยวกับไอ้เรื่องตัวนี้เหมือนกันก็คือเรื่องของระดับเมกานั่นเองครับ ซึ่งมันจะไปเกี่ยวโยงกับไอ้สถานะพักที่ผมเคยพูดไว้ตอนแรกไว้ใช่ไหมว่าโปเกมอนถ้าเกิดว่าเมกาอีโวเสร็จแล้วเนี่ยมันจะกลับเข้าสู่สถานะพักอ่ะมันคืออะไร มันก็คืออยู่ในหัวข้อตัวนี้นั่นแหละครับผม โดยที่อันนี้เนี่ยผมต้องขอยกตัวอย่างควบคู่กันไปด้วยนะผม ซึ่งผมขอยกตัวอย่างเป็นเรควอซ่าใน ID ของผมละกัน โดยที่ถ้าหากว่าเราเลื่อนลงมาดูแล้วเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์เมกาอยู่ตรงกลางจอตรงนี้ของผมนะครับ แล้วเมื่อเราพอกดเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์เมกาอยู่ทั้งหมด 3 ระดับใช่ไหมครับผม ตัวนี้เนี่ยแหละครับผมมันคือเรื่องของระดับเมกาซึ่งมันก็จะแบ่งเป็น 3 ช่วง ระดับพื้นฐาน ระดับสูง แล้วก็ระดับ max นั่นเอง ซึ่งระดับของเมกาเนี่ยเราสามารถที่จะพัฒนาขึ้นได้ โดยการพัฒนาร่างเมกาอยู่เป็นประจำนะครับ แต่ว่ามันจะมีข้อจำกัดอยู่นั่นก็คือ มันจะนับเพียงแค่การพัฒนาร่างในครั้งแรกของวันนั้นเท่านั้นนะครับ หมายความว่าสมมุติถ้าเกิดว่าภายในวันหนึ่งเนี่ยเราเมกา2ครั้งภายในตัวเดียวเนี่ยระดับเมกาของเราเนี่ยมันจะถือว่าเพิ่มขึ้นเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ อย่างผมยกตัวอย่างของเรควอซ่าของผมเนี่ยตอนนี้ระดับเมกาเรควอซ่าของผมเนี่ยอยู่ในระดับสูง แต่ถ้าเกิดว่าผมจะไปสู่ถึงระดับ max เนี่ยผมจำเป็นต้องเมกาเรควอซ่าตัวนี้อีกทั้งหมด 19 ครั้งนะผมมันถึงจะไปสู่ระดับ max ได้ ซึ่งระดับเมกาในแต่ละช่วงเนี่ยมันก็จะมีโบนัสที่ไม่เหมือนกันด้วยนะครับ อย่างเช่นในระดับพื้นฐานเนี่ยมันก็จะมีโบนัสลูกอมจากการจับ boost พลังโจมตีของโปเกมอน ช่วงพักหรือว่าที่ผมเรียกว่าเป็นสถานะการพักนั่นแหละครับ ในการวิวัฒนาการร่างเมกาเนี่ยจะอยู่ภายใน 7 วัน หมายความว่าถ้าเกิดว่าเราทำการเมกาอีโวไปแล้วเนี่ยเราจำเป็นต้องรอทั้งหมด 7 วัน เพื่อที่เราจะสามารถเมกาอีโวได้อีกครั้งโดยที่เราไม่จำเป็นต้องใช้เมกาเอเนจีเพิ่มเติมเลยนะครับ ต่อมาก็คือลดพลังงานเมกาที่ใช้ในการวิวัฒนาการเมกาแล้วพอเรามาดูในระดับสูงกันบ้างเนี่ยหลักๆภาพรวมโบนัสเนี่ยมันก็จะเหมือนเดิมเลยนะครับแต่ว่าสิ่งที่เพิ่มเติมมานั้นก็คือช่วงเวลาในการพักเนี่ยจาก 7 วันเมื่อกี้มันจะเหลือเพียงแค่ 5 วัน ลดพลังงานเมกาที่ใช้ลงอย่างมาก หมายความว่าตอนที่เราอยู่ในสถานะการพักเนี่ยพลังงานเมกาที่เราจะใช้เนี่ยมันจะลดลงกว่าเดิมอีกนะครับแล้วที่เพิ่มเติมมามากขึ้นเนี่ยก็คือโอกาสรับลูกอม XL เนี่ยจะอยู่ในขั้นเยี่ยม แล้วก็จะมีโบนัส XP เพิ่มขึ้นจากการจับด้วยนะครับต่อมาในระดับ max เนี่ยสิ่งที่จะได้เพิ่มเติมมากขึ้นอีกก็คือ ช่วงเวลาในการพักเนี่ยจะเหลือเพียงแค่ 3 วันเท่านั้น ลดพลังงานเมกาที่ใช้ลงอย่างมหาศาลเลย ก็คือแบบเหลือใช้นิดเดียวอะแล้วก็โอกาสการรับ XL Candy เนี่ยจะอยู่ในระดับของสุดยอดเลยนะครับ ผมขอเจาะลึกรายละเอียดอีกสักนิดสักหน่อยละกัน ที่ผมอยากจะพูดก็คือโบนัสในการ boost พลังการโจมตีนั่นเอง โดยถ้าหากว่าเรามีโปเกมอนที่อยู่ในร่างเมกาอยู่ในทีมในการตี raid บอสเนี่ยโปเกมอนตัวอื่นๆที่อยู่ใน raid เดียวกันเนี่ยจะสามารถโจมตีได้แรงมากขึ้น 10-30% เลยนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเป็นโปเกมอนประเภทเดียวกับโปเกมอนในร่างเมกาเนี่ยก็จะได้รับโบนัสการ boost ถึง 30%เลย แต่ว่าถ้าหากว่าไม่ใช่เนี่ยก็จะได้รับการ boost เพียงแค่ 10%เท่านั้นเอง แล้วถ้าหากว่าเราเกิดการแลกเปลี่ยนโปเกมอนที่เคยพัฒนาร่างเมกามาแล้วเนี่ยระดับเมกาของโปเกมอนตัวนั้นจะถูก reset ใหม่ทั้งหมดนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นเป็นแกราดอสตัวนี้ของผมละกัน โดยระดับเมกาของแกราดอสของผมเนี่ยจะอยู่ในระดับ max เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าผมเอาแกราดอสตัวนี้เนี่ยไป trade กับคนอื่น ระดับเมกาของมันเนี่ยจะกลับไปในระดับพื้นฐานเหมือนเดิมเลยนะแล้วคนที่เขาได้ไปเนี่ยเขาก็ต้องเอาไปปั้นใหม่เมกาทุกวันให้มันกลับไปอยู่ในระดับ max เหมือนเดิม โอเค แล้วนี่ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดที่ผมได้ทำการสรุปเกี่ยวกับระบบของ Mega Evolution ในเกม Pokemon Go แล้วนะครับ ซึ่งโปเกมอนในร่างเมกาเนี่ยปัจจุบันแล้วใน Pokemon Go มันก็ยังปล่อยออกมาไม่ครบทุกตัวเลยนะ ตัวที่หลักๆตอนนี้เนี่ยก็จะขาดอยู่ทั้งหมด 4 ตัว 5 ร่างด้วยกัน ก็จะเป็นไอ้4ตัวนี้เลยนะ ซึ่งมิวทูเนี่ยมันมีอยู่ 2 ร่างไงก็เลยเป็น 5 ร่าง แล้วผมก็คาดหวังว่าคนที่ดูคลิปวิดีโอตัวนี้เนี่ยจะเข้าใจเกี่ยวกับระบบเมกาในเกม Pokemon Go เพิ่มขึ้นไม่มากก็น้อยนะครับ และถ้าเกิดว่าผมตกหล่นข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็ขออภัยมาไว้ที่นี้ก่อนเลยนะครับผม แต่ว่าสำหรับในคลิปวิดีโอตัวนี้เนี่ยผมก็ขอพูดว่าสวัสดีครับ อย่าลืมมาเล่น Pokemon Go กันเยอะๆนะครับ